เฮ้ยพวกคุณ พวกคุณเคยเล่น Alien Swarm กันไหม
No.
อะไรครับ เกมมันไม่ได้เก่าขนาด โอ้ shit Alien Swarm Reactive Drop เนี่ย มีสิ่งที่เรียกว่าเวิร์กช็อปให้ได้โหลด mod มาลงครับ ผมจะพลาดเหรอครับ ผมก็โหลด mod ที่จะทำให้เกมมันดูเท่
เอาละ
เย่เฮ้ยมาแล้ว ไปแล้วฮารุกะ
เริ่ม
ฮารุกะอิคิมัส
เริ่มจาก
โอเค
เฮ้ยก่อใครจะก่อเป็นโคตรโง่เลย
ไอรอนแมนคายโยโกะไม่มีจริงมันทำร้ายคุณไม่ได้ Fuck off เอเลี่ยน Fuck off zerg โอ้ขอโทษมูสกิ
กดคิวเป็นอาวุธนะ
โอเค เปลี่ยนปืนคู่แล้ว
เกมมัน
ไอ้เหี้ยคุณดูฮารุกะถือปืนคู่ดิ แม่งโคตร curse อะ Get some Get some you son of a bitch
นี่ ตากี่ปืนหนักมา
อะไรของซากิหนักมากกว่าปืนอีกครับ
แย่แล้ว
คายโยโกะ คายโยโกะ ซี คิว ซี ตัวใหญ่มาประตูขวา
เออ
โอ้ ไอแมง ไอแมงยิงจรวด ไอแมงพลาสมา โอ้ อะไรจานแคนนี่ไปกว่า มียุถือปืนกลวะคุณ
ให้กดปืนคู่
เอ้ย Eat my shotgun you piece of shit เป็นโค้ดของ ฮารุกะในเกมบัวใคร เฮ้ย เฮ้ยฮาอูมใครทำมิวไอ้สัตว์มานี่ มา ไอ้เหี้ยฮารุกะไม่ทนแล้ว คุณดู ฮารุกะไม่ทนแล้ว โอ้เย่
เออ
ฮารุกะบอกลูกนี้ใช้ปืนกลมานานแล้ว
ซื้อซองสิวะ แฟร์แฟร์ผมไม่เห็น
はい、わかります。
ให้พอกาลิมัส
อุ้ยเยอะ
เฮ้ยนอนไอ้เหี้ยออกไปสัตว์ออกไปออกไปเฮ้ยนอนแล้วแมวนอน
นอน นอนนอนนอน
โอ้โนต้องใช้ระเบิดปะ
มีระเบิดไหม ยิงหัวกลางได้ปะ
เอาหนึ่งนะ
โอ้
สวย โอ้ โห เพื่ออารุสมะโอ้
เจอเกอร์เต็มเลย นี่ไอ้เฮียโกะแม่งอย่างแทง
เฮ้ยผมมีเกาะแขนด้วยคุณดูดิ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยมีคนตายอยู่ตรงนี้เขาไม่มีเฮโลแล้วคุณเห็นไหมเขามีฮาโลแล้ว
เขาไม่ใช่เขาไม่ใช่เด็กคิวเวอร์ทอสเลยนะ
ไอ้เหี้ยคุณดูดิซากิโคตรแทงอะซากิแม่งเหมือนอาไก่เลย
ไหนวะ
ข้างบนเนี่ยคุณดูซากิแม่งเหมือนอาไก่เลย
ทำไมทำไมต้องขี่ตัวเป็นทำไมต้องขี่ตัวเป็นช้องกันนะ
<laughs> มาเร็วเด็กๆทำให้เซนเซภูมิใจหน่อย โอ้เย่
วัวใครไม่ดันเฮโร่เลย
<laughs> เนี่ยครับจริงๆวัวใครทำ spin-off มาโว้ยข้างหลังกูข้างหลังกูไอ้ยาเก่งแล้วเฮ้ยลงแบบนักโซลงแบบนักโซ
เออวะ อะไรวะระเบิดยิงมาดิ
ได้เลย โอ้
อ้าว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมิวไอ้สัส
อ้าว
อ้าว เย่
แต่มันก็สนุกอีกแบบนะมันมันเหมือนคุณเล่นวายแปด
ใช่ <laughs> วายแปดเลย
ลองเทสลาแคนนอนหน่อย
เฮ้ย อย่าอย่าทำมิวอย่าทำมิว
เฮ้ยแต่ว่ามันแผนที่ด้วยเหรอเฮ้ยวาดได้เลย
โว้ ก็ลงตามทางไว้เลยวะ มึงมุดไปสิมึงมุดไม่ได้เหรอ เฮ้ย เอเลี่ยนปะทะคิโวทอส
เอ้ยทำไมซากิมันเดือดอีกแล้ว
เขาเป็นอาไก่คุณ ให้วากาลิมัส
เอาแฟนเข้ามาหนึ่งลูกใช่ไหมอารุ ผมขึ้นปืนแล้วครับ
เฮ้ย คุณข้างบนอ่ะนะ
เออเนี่ย ขึ้นมาเข้าปืนไปเลยผมให้
เฮ้ยมี turret ด้วยเฮ้ยเฮ้ยมุมมอง
งั้นจุด งั้นจุดเร็ว เอส อาร์ พี
โอ้เย่ ไอเชี่ยมุมมองนี้โคตรเท่อะคุณ
ใช่มีกล้อง ไม่ดูซากิยิงดิ
ซากิไม่ทนแล้ว โอ้โหซากิแม่ง ซากิแม่งอาไก่อะโอ้ โอ้โหระเบิดเต็มไอสัตว์ อารุดูซัมชิด อารุทำอะไรสักอย่างหน่อยอารุ อารุ โอเคสองหน้า <laughs> Damn Mission complete.